คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นโปรโตคอล I square C นะครับ ก็ในตัว Arduino นะครับ Uno ตัวนี้นะครับ ก็ I square C ก็คือขา เอ สี่ กับ เอ ห้า นะครับ ก็คือ เอส ซี แอล กับ เอส ดี เอ จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง ทีนี้เราต้องมาคุยกันก่อนนะครับ I square C คืออะไร I square C ก็คือโปรโตคอลการคุยโดยที่ใช้ address ในการคุยกับตัวเซนเซอร์ หรือตัวจอหรือตัวประมวลผลหรืออะไรบางอย่างนะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเป็นตัวที่คิดว่าทุกคนน่าจะใช้กันบ่อยที่สุดก็คือจอ แอล ซี ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งจอ แอล ซี ดี เนี่ยเขาก็คุยกันผ่าน I square C ก็คือ เอส ซี แอล กับ เอส ดี เอ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าตัวด้านหลังนะครับก็จะมีอ่า เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ยนะครับอ่าผมจะใช้สองตัวนี้นะครับ ก็คืออีกตัวหนึ่งผมบัดกรีเอาไว้ให้ตัวนี้ช็อตกันนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนตำแหน่ง address นะครับ ในกรณีที่ถ้าเราไม่บัดกรีตรงนี้นะครับ address ตัวเนี้ย ตัวจอเนี่ยจะเป็น address เดียวกัน พอเป็น address เดียวกันเนี่ยนะครับ เวลาการคุยหรือการส่งข้อมูลนะครับเขาก็จะส่งมาที่เดียวกันตำแหน่งเดียวกัน แล้วตัวจอเนี่ยก็อ่านข้อมูลเดียวกันทำให้เราก็ใช้ตัวเดียวก็เหมือนกันนะครับ หรือว่ากลายเป็นว่า render สองจอเนี่ยแต่ค่าเหมือนกันก็ดูจะแปลกๆไปหน่อยนะครับ แล้วเราจะมีจอเพิ่มมาทำไมนะครับผมทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับ address นะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในกรณีที่ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เป็นเก้า เก้า เก้า เก้าทั้งสามตัวนะครับ address ก็จะเป็นอยู่ที่ ศูนย์ เอ็กซ์ สอง ศูนย์ นะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูอีกรอบหนึ่งอ่า อันนี้เป็น เอ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้เป็น เอ ศูนย์ อ่า พอเราเชื่อมกันปุ๊บเนี่ย address ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตำแหน่งก็จะเปลี่ยนนะครับผม ทีนี้คำถาม เดี๋ยวเรามาดูที่โค้ดกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปดูที่โค้ดเพื่อความเข้าใจที่ง่ายมากขึ้นนะครับ เราไปดูที่ example ของจอเลยดีกว่านะครับ Hello World เลย อันนี้คือโค้ด example นะครับ ผมเปิดโค้ด example มานะครับ ก็จะอยู่ที่ example นะครับ ถ้าเกิดว่าใครลง library ของจอ แอล ซี ดี มาแล้วก็จะมี example ตรงนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ library แบบตัวของผมตัวนี้เลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ library ของตัวจอ แอล ซี ดี หรือว่าไปดูคลิปที่ผมสอนใช้จอ แอล ซี ดี ก็ได้นะครับ ผมจะ สอนวิธีการลงตัว library ตัวนี้ไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงโค้ดด้านต้นเนี่ยนะครับ ตรง Liquid Crystal ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่านี่จะมี address อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น address default นะครับ ที่เขาจะมีไว้ให้ เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมลองเบิร์นโปรแกรมให้ดู โอเค ผม burn โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเพิ่มตรงนี้เพิ่มหน่อยดีกว่า จะได้ไม่งง น่าผม burn โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค จะเห็นได้ว่า อ่า จอตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานเพียงแค่จอเดียวนะครับ เพราะว่าอีกจอหนึ่งผมบัดกรีด้านหลังไว้เรียบร้อยอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนี่ผมบัดกรีตรงนี้เอาไว้เพื่อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยน address นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่บัดกรีเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ใช้ address เดียวกัน ก็จะทำให้ประมวลผลไม่ได้นะครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าเราเป็นเซนเซอร์ตัวอื่นล่ะ แล้วถ้าเราเป็นโมดูลตัวอื่นล่ะ เราจะรู้ I square C หรือว่าเราจะรู้ address ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นกิจที่ผมทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมเอามาปรับปรุงนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อที่จะดูว่า address ที่เราต่ออยู่ของ I square C นะครับ เป็น address อะไรอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลย เราเปิดจอขึ้นมาอีกจอหนึ่งนะครับ แล้วเราลอง burn โปรแกรมตรงนี้เราไปเราไป copy ตรงเมื่อกี้นะครับ ตรงโค้ดเมื่อกี้แล้วเราลองมา burn ดูนะครับ ก็คือหลักการของผมก็คือนี่ ผมทำฟังก์ชันขึ้นมาเพื่อไปอ่าน address นะครับ แล้วก็ให้ปริ้นมาครั้งเดียวนะครับ ในตัว setup ใน loop ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ I square C ที่ใช้อยู่มี address ยี่สิบเจ็ด นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นจะตรงกับตรงนี้เลยนะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะตรงกับ ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด ที่ใช้อยู่ นั่นหมายความว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบหก นะครับ ตำแหน่งนี้เป็น address เพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนเอาตัวนี้มาใช้เลย อ่า เราก็สามารถสลับตำแหน่งในการปริ้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองดูกัน ปรับอ่าตัวนี้ก็จะทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะค้างอยู่ใน memory ของเขาก็เลยเป็นค้างอยู่เฉยๆนะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเราใช้สองจอได้แล้ว โดยการที่เราเปลี่ยนเพียงแค่ address ตรงนี้นะครับอ่า อันนี้ก็คือเป็นองค์ความรู้นิดนึงสำหรับว่าคนที่ต้องใช้ I square C แล้วก็อยากจะรู้ว่า address ของเขา address อยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถเอาโค้ดของผมเนี่ยไปเปิดดู address ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีความรู้ในส่วนของ วงจรนะครับผมหรือก็ไม่ต้องดู data sheet นะ สามารถเอาตัวโค้ดตัวเนี้ยสามารถไปดู address ได้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นท่าอีกท่าหนึ่งให้ดูนะครับ ก็คือเราจะย้อนตัวนี้นะครับ ย้อนตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับอ่าทีนี้แล้วเราจะใช้สองจอนะครับ เพราะว่าในกรณีที่จอไม่พอนะครับ เราอยากจะให้ตรงนี้ต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับว่าเราจะทำยังไงนั่นเอง อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวแรกนะครับเป็นตัว ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบหก นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้จอร่วมกันได้เรียบร้อยแล้วสามารถต่อจอลงมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้อันนี้ก็เป็นแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างบางเซ็นเซอร์นะครับ เขาก็ต้องใช้ I square C ในการพูดคุย เราก็สามารถปรับเปลี่ยน address ได้นะครับ เพื่อที่ หนึ่ง เอ็ม ซี ยู ก็สามารถใช้ I square C ได้หลายตัวนะครับ เพราะว่าเขามีทั้งหมด สาม factorial เลย ก็คือมีนี่ ถ้าตัวนี้เป็น ศูนย์ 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 ก็ address หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็ address หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็ address หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็ address หนึ่งเงี้ยครับ ก็เราก็สามารถตัว เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็สามารถคุยกับตัวโปรโตคอล I square C ได้เยอะมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ก็ใช้ไม่น้อยเลยในหน้างานนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนหรือใช้ เอ็ม ซี ยู ตัวเดียวในการประมวลผลบางอย่างนะครับ ในส่วนของ I square C ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเราไม่รู้นะครับว่า address ของเขาเนี่ย address อยู่ที่เท่าไหร่ ก็สามารถเข้าไปโหลดตัวโค้ดเช็ค address ของตัว I square C ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะ แล้วก็อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเซ็นเซอร์ตัวอื่นก็ต้องไปดูฟังก์ชันนะครับ ว่าเขาเขียนยังไงบ้าง แล้วก็ตัว แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับ แอล ซี ดี เฉยๆกับ แอล ซี ดี สอง เนี่ย เป็นการดึง property ของฟังก์ชันที่เขาเขียนไว้ให้ใน lib ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการระบุว่าจะให้ property ไหนใน address ของใครทำอะไร เช่น set cursor print set cursor print เท่านั้นเองนะครับ สำหรับ I square C ก็มีประมาณนี้นะครับ